สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องของเราก็จะมา spoil ซีรีส์เรื่อง Heartbeat จังหวะหัวใจนะคะ ก็เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่แนะนำกันดีกว่านะคะว่าควรดูค่ะ เพราะว่าใครที่ชอบความโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ ที่เป็นแบบว่าไม่มีความซีเรียสเยอะมากมายเนี่ย แนะนำเลยค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยดีจริงๆนะคะ ชื่อนะคะก็คือ Heartbeat ค่ะ ภาษาไทยก็คือชื่อจังหวะหัวใจนะคะ นักแสดงนำก็คือพระเอกของเรา คือแท็กยอนนั่นเองนะคะ แท็กยอนสุดหล่อเรียกได้ว่าพอมาเล่นบทที่ต้อง การสีสันนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่า ในเรื่องนี้เนี่ยแท็กยอนนะคะ รับบทเป็นพระเอกที่ชื่อว่าอูฮยอนค่ะ ซึ่งเป็นแวมไพร์ที่ เรียกได้ว่าอยากจะกลายเป็นคนนะคะ ด้วยความที่แวมไพร์เนี่ยเป็น สิ่งที่เรียกได้ว่ามีชีวิตที่อมตะใช่ไหมคะ ทำยังไงก็ไม่ตายค่ะ ทำให้เขาเนี่ย เหมือนกับว่าเคยมีรักแท้นะคะ แล้วผู้หญิงเนี่ยก็ตายไปก่อนเขา จึงทำให้เขาเนี่ยตั้งใจแล้วก็ตั้งปณิธานไว้ว่าตัวเองเนี่ยต้องกลายเป็นมนุษย์ให้ได้ค่ะ โดยเขาเนี่ยนะคะก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นมนุษย์ให้ได้ ก็เรียกได้ว่าเฮฮาโบ๊ะบ๊ะมากๆนะคะ จากนั้นนางเอกของเราค่ะก็คือวอนจีอันนะคะ วอนจีอันรับบทในเรื่องเนี่ยเป็นจูอินแฮค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็น เชื้อสายของ พ่อบ้านที่ดูแลคฤหาสน์ให้กับพระเอกก่อนที่พระเอกเนี่ยจะลงไปนอนในโลงไม้เพื่อที่จะต้องการกลายร่างเป็นมนุษย์นะคะ แล้วก็ เรียกได้ว่าความเฮฮาโบบาจึงเกิดขึ้นค่ะ เมื่อพระเอกเนี่ยเข้าไปนอนอยู่ในโรงไม้นะคะ เพื่อให้ได้ ระยะเวลา 100 ปีค่ะ แต่คราวนี้เนี่ยนะคะ ก่อนที่เขาจะได้กลายร่างเป็นมนุษย์เนี่ย ก็เพียงแค่1วันเท่านั้นนะคะ จะครบ100ปี นางเอกของเราค่ะนะคะ ดันมาเปิดฝาโลงของพระเอกก่อน ทำให้พระเอกเนี่ยไม่ได้กลายร่างเป็นมนุษย์อย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้ ก็เลยทำให้พระเอกเนี่ยโกรธนางเอกมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่ามันเฮฮาโบ๊ะบ๊ะมากๆเลย นางเอกเนี่ยก็ตอนแรกไม่เชื่อว่าพระเอกเป็นแวมไพร์นะคะ ถึงขั้นกัดคอพระเอกอะไรแบบนี้เลยนะคะ พระเอกก็แบบงงค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นตัวเองเป็นแวมไพร์แต่ปล่อยให้ผู้หญิงที่เป็นมนุษย์เนี่ยมากัดตัวเองอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ คือมันโบ๊ะบะเฮฮามากๆเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าพระเอกเนี่ยก่อนที่จะ กลายร่างเป็นอยากจะกลายร่างเป็นมนุษย์เนี่ยพระเอกก็มีลูกน้องอยู่2คนที่เฮฮาโบ๊ะบ๊ะมากๆเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่า ลูกน้อง2คนนี้ก็คือซังแฮกับดงซอบนะคะ ที่เรียกได้ว่าก่อนที่เจ้านายตัวเองเนี่ยจะลง โลงไปเพื่อที่จะต้องการกลายเป็นมนุษย์เนี่ยก็เอาสมบัติของพระเอกที่เคยมีเนี่ยมาถลุงให้หมดเลยนะคะจนทำให้แบบพระเอกเนี่ย พอฟื้นขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ก็กลายเป็นคนสิ้นไร้ไม้ตอกก็คือไม่มีเงินนั่นเองนะคะถึงขั้นต้องไปทำงานเพื่อแลกเงินอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะก็เฮฮาโบ๊ะบ๊ะมากๆเลยนะคะใครที่ต้องการที่จะดูหนัง แบบ comedy นะคะแล้วก็มีความโรแมนติกอยู่ด้วยเนี่ยแนะนำเลยค่ะก็เนื้อหาไม่ได้หนักหน่วงมากนะคะแต่ว่าก็มีปมให้คลายนะคะอยู่ในหลายๆปมเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจบดีนะคะเรื่องนี้จบดีแล้วก็ ใจฟู เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครที่อยากจะ ดูหนังเรื่องนี้นะคะแนะนำเลยว่าดูเถอะนะคะเพราะว่ามัน เบาสมองแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นความ comedy ที่ลงตัวมากๆเลยระหว่างแท็กยอนกับวอนจีอันนะคะ ที่เรียกได้ว่า ต้องดูสักครั้งหนึ่งให้ได้เลยค่ะหนังเรื่องนี้นะคะซึ่งก็คือชื่อเรื่อง Heartbeat หรือจังหวะหัวใจนั่นเองค่ะพอแวมไพร์ที่เกิดมานานหลาย หลายปีมากๆนะคะก็อยากจะกลายร่างเป็นมนุษย์นั่นเองเพื่อที่จะตามหารักแท้ส่วนนางเอกของเราก็ เป็นหญิงสาวที่จนตรอกนะคะสิ้นไร้ไม้ตอกก็คือแบบไม่มีเงินแล้วแล้วก็ได้รับกุญแจ คฤหาสน์ของพระเอกที่พระเอกเนี่ยนอนอยู่ในโรงเพื่อที่จะต้องการกลายร่างเป็นมนุษย์นั่นเองนะคะเขาได้รับมรดกนี้ต่อมาจากพ่อของเธอนั่นเองค่ะซึ่งพ่อของเธอก็ เหมือนกับว่าเป็นนะคะเชื้อสายของคนที่ดูแลคฤหาสน์หรือพ่อบ้านจูนั่นเองนะคะยังไงก็ฝากติดตาม ชมซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องของเราก็ขอจบการสปอยซีรีส์ที่น่าดูไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ